ดีค่ะ นางสาวปัทมวรรณการเรกนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมฝึกงานสำหรับผู้พิการมจธนะคะ แล้วแล้วก็ได้มีโอกาส ฝึกงานเสร็จแล้วได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับมจธค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ทางโครงการถือว่าเป็นโอกาสแรกเลยนะคะ ที่ทำให้หนูได้ออกมา ได้รับโอกาส กลับเข้ามาทำงานค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หนูก็เรียนเป็นนักศึกษา ธรรมดาค่ะเป็นคนปกติเลย แล้วประสบอุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์ ก็เลยทำให้เราขาดโอกาสที่จะกลับไปเรียนต่อ เนื่องจากเราเรียนคณะพยาบาล แล้วทำให้เรามองหาโอกาสว่าเอ้ยต่อไปเราจะทำงานอะไร เราจะเรียนยังไงหรือยังไง แต่พอได้เข้ามาร่วมโครงการฝึกอบรมฝึกงานของมจธแล้วทำให้เราได้รับโอกาสเข้ามาทำงานเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้มองศักยภาพของเราเขาจ้างงานโดยที่เราสาเราไม่ใช่เป็นแค่คนพิการ เรามีศักยภาพในการทำงานเขาถึงจ้างงานเราค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งของหลาย ๆ คนนะคะ ของผู้พิการอย่างของหนูเองอ่ะรู้สึกว่าขอบคุณโครงการมากค่ะ ถ้าไม่ได้โครงการหนูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะปัจจุบันหนูจะไปทางไหนทิศทางใดค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทางมหาลัยเองเขามองที่ศักยภาพของการทำงานเราแล้วเขาไม่ได้มองแค่เราพิการอย่างเดียว ต่อให้เราพิการเราไม่มีศักยภาพในการทำงานเขาก็ไม่จ้างงานเรา แต่เราเป็นคนพิการที่มีศักยภาพ เราผ่านการฝึกอบรมฝึกงานของโครงการมาแล้ว มีการเทรนนิ่งมาแล้ว เราก็มีประสิทธิภาพในการทำงานให้กับทางมหาวิทยาลัยค่ะ ใช่ค่ะ คนพิการที่ ที่ที่ประสบอุบัติเหตุเพิ่งประสบอุบัติเหตุมานะคะ อยากให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะรีบฮึดสู้ อย่าคิดอย่าโฟกัสว่าการที่เราประสบอุบัติเหตุไม่สามารถเดินได้ไปใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมไม่ได้ อย่าให้อย่าโฟกัสตรงนี้ให้โฟกัสว่าต่อไปในอนาคตเราจะทำยังไง ต่อให้เราเดินไม่ได้ แต่เราก็สามารถทำงานได้ค่ะ สามารถเป็นเสาหลักของครอบครัวได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ผู้พิการนะคะสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารในเพจโครงการฝึกอบรมฝึกงานคนพิการมจธได้นะคะ ขอบคุณค่ะ